15 จัตตาลีสันนิบาต 1 อิสิทาสีเถรีคาถา ภาษิตของพระอิสิทาสีเถรี พระสังคีติกาจารย์ได้กล่าวภาษิตเหล่านี้ว่า ในเมืองปาตลีบุตรได้ชื่อว่าเป็นเมืองดอกไม้ เป็นแผ่นดินที่ผ่องใส มีพระภิกษุณีผู้ทรงคุณธรรม เป็นกุลธิดาในสักยสกุลสองรูป ในสองรูปนั้นรูปหนึ่งชื่อว่าอิสิทาสี รูปที่สองชื่อว่าโพธิ ล้วนมีศีลสมบูรณ์ ยินดีเข้าฌาน เป็นพหูสูตร กำจัดกิเลสได้แล้ว ทั้งสองรูปนั้นเที่ยวบิณฑบาต ฉันและล้างบาตรแล้ว ก็นั่งพักอย่างสบายในที่สงัด ได้เปล่งถ้อยคำเหล่านี้ถามตอบกัน พระโพธิเถรีถามว่า แม่เจ้าอิสิทาสี แม่เจ้าเป็นผู้น่าเลื่อมใสอยู่ แม้วัยของแม่เจ้าก็ยังไม่เสื่อมโทรม แม่เจ้าเห็นโทษอะไรจึงขวนขวายในเนกขัมมะเล่า พระอิสิทาสีเถรีนั้นฉลาดในการแสดงธรรม เมื่อถูกซักถามในที่สงัด จึงได้กล่าวตอบดังนี้ว่า แม่เจ้าโพธิ ขอแม่เจ้าจงฟังเหตุที่ฉันออกบวช ต่อไปนี้เป็นคำวิสัชนา ในกรุงอุเชนีราชธานี บิดาของดิฉันเป็นเศรษฐี สำรวมในศีล ดิฉันเป็นธิดาคนเดียวของท่าน จึงเป็นที่รักที่โปรดปรานและน่าเอ็นดู ภายหลังพวกคนสนิทของดิฉันที่มีตระกูลสูงมาจากเมืองสาเกต ขอดิฉันว่า เศรษฐีมีรัตนะมากขอดิฉัน บิดาได้ให้ดิฉันเป็นสะใภ้ของเศรษฐีนั้น ดิฉันต้องเข้าไปทำความนอบน้อมพ่อผัวและแม่ผัวทุกเช้าเย็น ต้องกราบเท้าด้วยเสียงกล้าวตามที่ถูกสั่งสอนมา พี่สาวน้องสาว พี่ชายน้องชาย หรือบ่าวไพร่ของสามีดิฉันไม่ว่าคนใด ดิฉันเห็นแล้วแม้ครั้งเดียว ก็หวาดกลัวต้องให้ที่นั่งเขา ดิฉันต้องรับรองเขาด้วยข้าว น้ำ ของเคี้ยว และสิ่งของที่จัดเตรียมไว้ในที่ที่เขาเข้าไปนั้น นำเข้าไปให้ และต้องให้ของที่สมควรแก่เขา ดิฉันลุกขึ้นตามเวลาเข้าไปยังเรือนสามี ล้างมือและเท้าที่ใกล้ประตู ประนมมือเข้าไปหาสามี ต้องจัดหาหวี เครื่องผัดหน้า ยาหยอดตา และกระจก แต่งตัวให้สามีเอง เสมอเหมือนหญิงรับใช้ หุงข้าวต้มแกงเอง ล้างภาชนะเองทั้งนั้น ปรนนิบัติสามี เสมือนมารดาปรนนิบัติบุตรน้อยคนเดียว จงรักภักดี ทำหน้าที่ครบถ้วน เลิกถือเนื้อถือตัว ขยันไม่เกียจคร้าน มีศีลอย่างนี้ สามีก็ยังเกลียด สามีนั้นบอกมารดาและบิดาว่า ลูกจักลาไปละ ลูกไม่ขออยู่ร่วมกับอิสิทาสี ทั้งไม่ยอมอยู่ร่วมเรือนหลังเดียวกันด้วย มารดาบิดาของเขากล่าวว่า อย่าพูดอย่างนี้สิลูก อิสิทาสีเป็นบัณฑิต ฉลาดรอบคอบ ขยันไม่เกียจคร้าน ทำไมลูกจึงไม่ชอบใจล่ะ สามีของดิฉันพูดว่า อิสิทาสีไม่ได้เบียดเบียนอะไรลูกหรอกแต่ลูกไม่อยากอยู่ร่วมกับอิสิทาสี ลูกเกลียดลูกพอแล้วจะขอลาไป พ่อผัวและแม่ผัวฟังคำของสามีดิฉันนั้นแล้วได้ถามดิฉันว่าเจ้าประพฤติผิดอะไรเจ้าจึงถูกเขาทอดทิ้งจงพูดไปตามความเป็นจริงสิ ดิฉันตอบว่าดิฉันไม่ได้ประพฤติผิดอะไรไม่ได้เบียดเบียนเขาทั้งไม่ได้พูดคำหยาบคาย ดิฉันกล้าหรือที่จะทำสิ่งที่สามีเกลียดดิฉันได้นะคุณแม่ มารดาบิดาของเขานั้นเสียใจถูกทุกข์ครอบงำหวังทนุถนอมบุตรจึงนำดิฉันส่งกลับไปเรือนบิดา ฉันเป็นผู้ชนะสิริที่สวยงามแล้วหนอ ภายหลังบิดาได้ยกดิฉันให้แก่กุลบุตรผู้ร่ำรวยน้อยกว่าสามีคนแรกครึ่งหนึ่ง โดยสินสอดครึ่งหนึ่งจากสินสอดที่เศรษฐีให้เราครั้งแรก ดิฉันอยู่ในเรือนสามีคนที่สองนั้นได้เดือนเดียว ต่อมาเขาขับไล่ดิฉันซึ่งบำรุงบำเรออยู่ดุจทาสี ไม่คิดประทุษร้ายมีศีลสมบูรณ์ บิดาของดิฉันบอกบุรุษผู้หนึ่งที่ฝึกกายและวาจาแล้ว มีหน้าที่ฝึกจิตของชนเหล่าอื่นกำลังเที่ยวขอทานอยู่ว่า เจ้าจงทิ้งผ้าเก่าๆและกระเบื้องขอทานเสียมาเป็นลูกเขยข้าเถิด แม้บุรุษนั้นอยู่ได้ครึ่งเดือนก็พูดกับบิดาว่าโปรดคืนผ้าเก่ากระเบื้องขอทานและภาชนะขอทานแก่ฉันเถิด ฉันจักไปขอทานตามเดิม ครั้งนั้นบิดามารดาและหมู่ญาติของดิฉันทุกคนพูดกับคนขอทานนั้นว่าเจ้าทำอะไรไม่ได้ในที่นี้รีบบอกมา เธอจะทำกิจนั้นแทนเจ้าเอง เขาถูกบิดามารดาและหมู่ญาติของดิฉันถามอย่างนี้แล้วจึงพูดว่า ถึงตัวฉันจะเป็นใหญ่และเป็นไทยฉันพอแล้วไม่มีประโยชน์อะไรที่จะอยู่ร่วมกับอิสิทาสี ฉันไม่ขออยู่ร่วมกับอิสิทาสี ทั้งไม่ขออยู่ร่วมเรือนหลังเดียวกับเธอ ชายขอทานนั้นถูกบิดาปล่อยก็ไป แม้ดิฉันอยู่คนเดียวก็คิดว่าจะลาบิดามารดาไปตายหรือไปบวชเสีย ขณะนั้นพระแม่เจ้าชินทัตตาเถรีผู้ทรงวินัยเป็นพหูสูตรมีศีลสมบูรณ์เที่ยวบิณฑบาตมายังตระกูลบิดา ดิฉันเห็นท่านจึงลุกไปจัดที่นั่งของดิฉันถวายท่าน และเมื่อท่านนั่งเรียบร้อยแล้วดิฉันก็กราบเท้าแล้วถวายอาหาร ดิฉันเลี้ยงดูท่านด้วยข้าวน้ำของควรเคี้ยวและสิ่งของที่จัดไว้ในเรือนนั้นให้อิ่มหนำสำราญจึงเรียนท่านว่าดิฉันประสงค์จะบวชเจ้าค่ะ ลำดับนั้นบิดาพูดกับดิฉันว่าลูกเอ๋ยเจ้าจงประพฤติธรรมในเรือนนี้ก็แล้วกันจงเลี้ยงดูสมณะและพราหมณ์ทั้งหลายให้อิ่มหนำด้วยข้าวและน้ำเถิด ขณะนั้นดิฉันร้องไห้ประนมมือพูดกับบิดาว่า ความจริงลูกทำบาปมามากแล้วลูกจักชำระกรรมนั้นให้เสร็จสิ้นกันเสียที ครั้งนั้นบิดาจึงให้พรดิฉันว่า ขอให้ลูกบรรลุอรหัตมรรคอรหัตผลอันเลิศและจงได้นิพพานที่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดกว่าเทวดาและมนุษย์ทรงกระทำให้แจ้งเถิด ดิฉันกราบลามารดาบิดาและหมู่ญาติทุกคน บวชได้7 วันก็ได้บรรลุวิชาสาม รู้ระลึกชาติได้7 ชาติจากบอกกรรมที่มีผลวิบากแก่แม่เจ้า ขอแม่เจ้าโปรดสำรวมใจฟังวิบากกรรมนั้นเถิด ชาติก่อนดิฉันเป็นช่างทองในเมืองเอระกะกัจฉะ มีทรัพย์มากมัวเมาในวัยหนุ่มได้เป็นชู้กับภรรยาผู้อื่น ดิฉันนั้นตายจากชาตินั้นแล้วต้องไปหมกไหมอยู่ในนรกเป็นเวลานานถูกไฟนรกเผาแล้ว ครั้นพ้นจากนรกนั้นแล้วก็เกิดในท้องนางลิง พอเกิดได้7 วันวานอนใหญ่จ่าฝูงก็กัดอวัยวะสืบพันธุ์ นี้เป็นผลกรรมที่ดิฉันเป็นชู้กับภรรยาผู้อื่น ดิฉันนั้นตายจากกำเนิดวานอนนั้นแล้วเกิดในท้องแม่แพะตาบอดและเป็นง่อยอยู่ในป่าแคว้นสินธุ พออายุได้12 ปีพาเด็กขึ้นหลังไปถูกเด็กตัดอวัยวะสืบพันธุ์ป่วยเป็นโรคหมูนอนชอนชัยที่อวัยวะสืบพันธุ์ นี้เป็นผลกรรมที่ดิฉันเป็นชู้กับภรรยาผู้อื่น ดิฉันนั้นตายจากกำเนิดแพะนั้นแล้วก็เกิดในท้องแม่โคของพ่อค้าโค เป็นลูกโคมีขนแดงดังน้ำคลั่ง อายุ12 เดือนก็ถูกตอน ดิฉันถูกเขาใช้ให้ลากไถและเทียมเกวียนป่วยเป็นโรคตาบอดมีความลำบาก นี้เป็นผลกรรมที่ดิฉันเป็นชู้กับภรรยาผู้อื่น ดิฉันนั้นตายจากกำเนิดโคนั้นแล้วเกิดในท้องสาวใช้ข้างถนนในพระนคร เป็นหญิงก็ไม่ใช่เป็นชายก็ไม่เชิง นี้เป็นผลกรรมที่ดิฉันเป็นชู้กับภรรยาผู้อื่น อายุ30 ปีก็ตายมาเกิดเป็นเด็กหญิงในตระกูลช่างเกวียนที่เข็นใจ มีโภคทรัพย์น้อยมีเจ้าหนี้มากมาย เมื่อหนี้พอกพูนทับถมมากขึ้น แต่นั้นนายกองเกวียนก็ริบเอาทรัพย์สมบัติแล้วฉุดคร่าดิฉันนั้นผู้กำลังรำพันอยู่ออกจากเรือนของสกุล ภายหลังบุตรของนายเกวียนนั้นชื่อคิริธาตเห็นดิฉันเป็นสาวรุ่นอายุ16 ปี ก็มีจิตปฏิพัทธ์จึงขอไปเป็นภรรยา แต่นายคิริธาตนั้นมีภรรยาอยู่ก่อนคนหนึ่งเป็นคนมีศีลมีคุณธรรมและมีชื่อเสียง รักใคร่สามีอย่างดียิ่ง ดิฉันได้ทำให้สามีเกลียดนาง ข้อที่สามีทั้งหลายเลิกร้างดิฉันซึ่งปรนนิบัติอยู่เสมือนสาวใช้ไป ก็เป็นผลกรรมที่ดิฉันนั้นกระทำแล้วในครั้งนั้น ดิฉันสิ้นสุดกรรมนั้นแล้ว จัตตาลีสันนิบาตจบ